สวัสดีค่ะ ตอนนี้แม่น้องนีน่ามาอัปเดตอาการของที่ว่าฉีดวัคซีนโควิด-19 เด้อค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา แม่น้องนีน่าตื่นขึ้นมาเป็นเวลาตี 3 ค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าปวดค่ะ ปวดระบมไปทั้งโตค่ะ ก็เลยสิตื่นขึ้นมากินยาเด้อค่ะ แก้ปวด กะตอนนี้แม่น้องนีน่ามีไข้ค่ะ วัดไข้ได้ 38 เด้อค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาของตี 3 ค่ะ แม่น้องนีน่าวัดไข้ได้ 38 องศาเด้อค่ะ ก็คือว่ามีไข้เนี่ยนะคะ ตอนนี้ร่างกายก็ระบมไปทั้งโตเลยค่ะ แขนด้านซ้ายนะคะ ที่ได้ทำการฉีดนี่ก็ยกบ่ขึ้นเลยค่ะ ปวดไประบมทั้งตัว แล้วก็มีไข้นำละค่ะ ก็ปวดหัวนะคะ มีอาการปวดหัว แล้วก็มีไข้ ร่างกายระบมไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้แม่น้องนีน่ากะ มันนอนบ่ได้นะคะ มันนอนบ่ได้เพราะมันปวดค่ะ มันปวดไปทั้งโตเลยค่ะ ก็เลยว่าสิตื่นขึ้นมา มาหาน้ำกินค่ะ เพราะว่าคอแห้งค่ะ มีอาการคอแห้งนะคะ แล้วก็เลยวัดไข้ของเจ้าของก็ได้ 38 ค่ะ 38.2 ก็คือจั่งแสดงว่าเจ้าของมีไข้ ไข้ขึ้นเด้อค่ะ กะเบิ่งท่าทางคือว่าพรุ่งนี้ มื้ออื่นก็สิต้องโทรลางานล่ะค่ะ เพราะว่าคือจั่งสิไปทำงานบ่ไหวเด้อค่ะ เพราะว่าร่างกายแย่มากเลยค่ะ ปวดระบมไปทั้งโต อาการหนักกว่าที่แม่น้องนีน่าคิดไว้หลายเลยค่ะ เริ่มแรกก็คิดว่าก็สิบ่มีอาการ ก็คิดอยู่ค่ะ เริ่มแรกก็คิดว่าสิปวดระบมไปทั้งโต ก็คิดว่าเจ้าของพอ คิดว่าตัวเองพอทนไหว ทนไหวค่ะ พอสู้ไหวค่ะ พอเข้านอน กินยาแล้วเข้านอนตอน 2 ทุ่มครึ่งนั่นนะคะ แล้วก็ตื่นอีกมาก็นอนหลับเลยค่ะ กินยาแล้วก็นอนหลับไปเลยค่ะ เพราะแม่น้องนีน่ากินยาทิฟฟี่นะคะ ที่เอามาจากเมืองไทยเด้อค่ะ กินไป 2 เม็ดค่ะ แล้วก็หลับยาวเลยค่ะ แล้วก็มารู้สึกโตตอนประมาณตี 2 กว่าๆ นี่แหละค่ะ คอแห้งค่ะ รู้สึกคอแห้งแล้วก็ปวดระบมไปทั้งโตเลยค่ะ ก็ต้องตื่นขึ้นมาค่ะ ตื่นขึ้นมาที่สิมากินยาต่อนะคะ มากินยาต่อแล้วก็เลยวัดไข้ไปนำเลย ก็ได้ 38.2 ค่ะ ไข้ที่แม่น้องนีน่าวัดได้เด้อค่ะ กะโอ้ย ปวดหัวค่ะ ตัวร้อนค่ะ อาการปวดหัวตัวร้อนนะคะ ก็คิดว่ามื้ออื่นก็สิบรรเทาลงนะคะ เพราะว่ามื้ออื่นเช้าก็คือสิบรรเทาลงค่ะ แต่ว่าแน่นอนค่ะ มื้ออื่นบ่สามารถไปทำงานได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าแขนด้านซ้ายที่คุณหมอทำการฉีดไปนี่ ยกบ่ขึ้นเลยค่ะ ยกบ่ขึ้นเลย แขนหนักมาก แขนติงบ่ได้เลยค่ะ แม้กระทั่งสิพยุงโตให้ลุกขึ้นก็ยังพยุงบ่ไหวค่ะ แม่น้องนีน่าแยกมานอนอีกห้องหนึ่งเด้อค่ะ เพราะว่าบ่อยากรบกวนพ่อบ้านนะคะ เพราะว่าเผื่อยามดึกๆนะคะ เจ้าของปวด หรือว่ามีอาการอิหยังก็บ่อยากรบกวนพ่อบ้านยามดึกนะคะ แม่บ้านก็บ่รู้นะคะว่าคนอื่นสิมีอาการคือจั่งแม่บ้านบ่เด้อค่ะ หมายถึงว่าคือจั่งแม่น้องนีน่าบ่เด้อค่ะ เพราะว่าแต่ละคนร่างกายก็แตกต่างกันไปเด้อค่ะ เพราะแม่น้องนีน่านี่เป็นคนหนัก 42 ค่ะ สูง 150 ค่ะ ร่างกายอาจสิอ่อนแอ บ่ค่อยแข็งแรงเท่าใด ก็เลยสิมีอาการอย่างที่เห็นนะคะ อาจสิ สำหรับคนอื่นอาจสิบ่ได้เป็นคือจั่งแม่น้องนีน่าเด้อค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆเพิ่นก็บอกมาอยู่เด้อค่ะ เขาว่าเข็มแรกก็บ่ค่อยมีอาการแรงเท่าใดค่ะ แต่ว่าเข็มที่สองสิหนักกว่าเข็มแรกนะคะ คันแม่นเราไปฉีดวัคซีนของเข็มที่สองก็สิมีอาการหนักกว่าเข็มแรกนะคะ เข็มแรกยังเป็นขนาดนี้ และเข็มที่สอง คันฉีดซ้ำเข็มที่สอง แม่น้องนีน่าสิไหวบ่น้อค่ะ จักสิเป็นแบบใดก็มาติดตามกันต่อไปเด้อค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิกินยาแล้วก็สินอนพักผ่อนต่อค่ะ ก็หวังว่าไข้ก็สิลดหายนะคะ สิลดลงนะคะ จั่งใดก็มาเป็นกำลังใจให้แม่น้องนีน่าไปนำกันเด้อค่ะ แต่ว่าเพื่อนเพิ่นก็บอกว่าอยู่ เพื่อนหลายๆคนที่รับฉีดวัคซีนก่อนหน้าแม่น้องนีน่า แล้วนางก็บอกอยู่ค่ะว่าประมาณก็สิเจ็บปวดแบบนี้ประมาณสัก 2-3 มื้อแล้วค่ะ แล้วก็สิอาการดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นตามลำดับนะคะ จั่งใดก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาส่งกำลังใจให้แม่น้องนีน่า จั่งใดแม่ก็น้องนีน่าก็สิอัปเดตอาการเรื่อยๆเด้อค่ะ จั่งใดก็ขอตัวไปกินยาก่อนเด้อค่ะ